ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Aonni Channel กันอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Black Myth Wukong ใน Day ที่ ห้า แล้ว โอ้ยเล่นมาตั้งนานก็ยังไม่ไปไหนอยู่ดี <laughs> ยังอยู่ Chapter สอง อยู่คือไปไม่ไหวจริงๆทุกคนคือมันยากนะ แล้วอีกอย่างคือเราไม่ค่อยมีเวลาเล่นจริงๆเว้ย เกมเนี้ยมันใช้เวลานาน มันต้องใช้เวลาฟาร์มอ่ะเนาะ เออ ซึ่งถามว่าฉันมีเวลาฟาร์มไหม ก็ไม่มีอีก เออ นั่นแหละ ก็ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนจะไปรับชมคลิปกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย let's go เอาละพวกแก ฉันเจอบอส และฉันเจออีนักธนู ฉันต้องตีนักธนูก่อนไหมเนี่ย ไม่งั้นฉันแตกแน่เลยดูทรง แต่ฉันไม่รู้มันอยู่ไหนน่ะ ไปตีมันเลยละกัน อีมอนเนี่ย มันจะสักแค่ไหนกันเชียว เออมันจะสักแค่ไหนกันเชียว สตันก่อนไปเลย สวยๆ ชาร์จระบบ เอ้ย โป๊ะหัวแตกไปเลย แล้วก็ลุกพี่มา เออ แปลงร่างต่อ จ้วง จ้วง โอ้ my gosh จ้วง เอ้ย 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 เริ่มไม่ได้ละ ทำไมมัน บอลมันเยอะผิดปกติ ฮะ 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 ทำไมไม่ได้ฮะ เฮ้ย ตีดิ ตี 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 เออ โอ้โห my gosh ยังไง อุ้ย เราแรงจังวะ เฮ้ย ชนะเหรอ ถามจริง ทุกคนว่าใช่ไหม ข้างหน้าเนี่ย กูว่าใช่วะ ไปเลยดีกว่า มันดูโล่งแปลกๆนะ ไม่น่าจะโล่ง และไอ้หินก้อนนี้มันดูน่าสงสัย มากๆเลย นั่นไง กูว่าแล้ว โอ้โห สโตนแวนการ์ด มา จะกี่รอบ เริ่มเลย ว้าย เฮ้ย กูล็อกเป้าไม่ได้วะโอเค อุ้ย โอ้โห โอ้คุณพี่ เกือบแตกแล้วเนี่ย เออ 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 จะสตัน เออ โอ้แปลงร่างเลยค่ะ จ้วงไป จ้วงหนึ่ง จ้วงสองละ จ้วงสาม จ้วงสามไม่ทัน จ้วงสี่ จ้วงห้า กลับร่างเดิมไป อุ๊ย shockwave ป่ะ โอ้โอเค หลบได้ หลบได้ ตี วาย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  ยังไม่รู้ movement ของมันเลยวะแต่ก็ตีไปก่อน อุ๊ย ทุบพื้นแม่งน่ากลัวว่ะ เสียวว่ะ ขอเติมเลือดก่อนได้ไหมล่ะ หลบ หลบ นี่แหละ ทุบพื้นแล้วมันจะมีอะไรออกมา โอ้ สตาร์ทไป ขอตีสามที บัง เออ เอาดิ เวนเวนแบบขอขอหลบแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง stamina ไม่พอ เอ้ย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  เรียกลูกน้อง มึงมา ไอ้บ้า อือหือโคตรเกลียดตัวนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้า โอเค เอ้ย มันจะมา หรือ ยัง อือแข่งทันไหม โอเค ยังไงวันเนี้ยเสียววะมานาจะหมดแล้ววะชิบหายแล้วกู ตีรัวๆตีรัวๆตีรัวๆรัวรัว ฟาดมันดีๆขอรี stamina แป๊บหนึ่งนะ โอเคได้เวลาสู้ต่อ มันมาอีกแล้วอีลูกน้องเวน เอ้ย ว้าย อุ้ยกูควรควรเติมเลือดก่อนเนาะเออเพื่อความ safe เอ้ยลืมใช้หลวงพี่เลย เอ้าหลวงพี่โดนตบ แรงมากแกตบหลวงพี่ฉัน wave shockwave โอเค เฮ้ย เฮ้ยตีธรรมดาตีธรรมดา ธรรมดา เออยังไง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  ต้องได้แล้วเปล่าหลบ ว้าย ขอไม่ ว้าย ได้ไหม ไม่โดนเวแล้วกู เลือดไม่พอแล้ว อุ้ย โอ้โหนิดเดียวเอง นิดเดียวเองคุณพี่ นิดเดียวเองค่ะ ขอได้ไหมล่ะ โอ้โหแม่งเลย ไม่ได้ ยังไม่พร้อมไง skill โอ้ยลูกน้องมันออกมาอีกแล้ว หลบโคตรยากไอ้บ้าโอ้โห โอ้โหเอาใหม่แม่งเออ โอ้โหนิดเดียว รอบนี้แหละของจริง มาเลย โหแล้ว part ที่แล้วฉันสู้ อีเมลได้ไงแล้วอีตัวนี้ฉันสู้ไม่ได้จะบ้า เออ อีเมลโหดกว่าเยอะมากเลยนะ โอ้โห หลวงพี่ทุบแม่งไปเลยครับแปลงร่างไป จ้วงแล้วแทงแทงแล้วจ้วงจ้วงอีกรอบ จ้วงไปอีก จนกว่าจะเจ็บ อืม แล้วก็ตีซอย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 สะใด โอ้โหหลบก่อนไหมล่ะอือหืออือหือ อือหือกูเติมเลือดด่วนเลย หรือเราเปลี่ยนไอ้นี่เลือดดีมาวะ โอ้โหไอ้ลูกน้อง อืม อืม อู้ ไม่ โอ้โห หลบยากกว่าท่าเมื่อกี้มันต้องหลบไงวะ โอ้โห โอเค ถ้าแบบเขามันมีแสงแสดงว่า เอ้ย ไม่ใช่เขาแขน โอ้ย แล้วมันไม่เห็นไงประเด็นมันก็มองยากไง เออ ขอแบบจอขนาด แปดสิบ นิ้วได้ไหมครับ จะได้เห็นชัดๆ ว้าย หลบทัน ขอ เอ้ย ไม่ เอ้ย โอ้โห โอ้โห กระบองเรายาวจัง ทำไมยาวขนาดนั้นล่ะ ขอเก็บ stamina แป๊บ ไม่พอ โอ๊ะ โอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ แต่สิ่งที่คนทำตอนนี้คือเติมเลือด อือหือ โอ้ย ใช้เกาะน้ำทำไมเนี่ย เออ เออ ยังไง ยังไง ขอ ขอ ขออีก เออ ฟาดหัวกระบาลมันไปเลย stamina หมดอีกแล้ว กูจะบ้าตาย เอ้ย มึงอย่าเรียก ซับ มึงอย่า summon อีกนะ <laughs> อย่านะ เอ้ย หลบได้ เอาดิ นิดหน่อยก็ยังดีวะ อุ้ย กูเติมเลือดก่อน เดี๋ยวกูแตก มาอีกแล้ว <laughs> แล้วกูชอบสไตล์อะไรท่าอย่างเงี้ย เออ โอ้ แข็งไป เออ เราต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว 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 ปัง ปังมากพี่นัท <laughs> แกก็แค่ก้อนหินไร้ค่า อือหือ เอาแหละ เจอบอสโดยบังเอิญ เฮ้ย มีเลือดที่พื้น น่ากลัว มันต้องเป็นพิษอะไรสักอย่างแน่เลย แปลงร่างไปเลยค่ะ โห อุ้ย มีแบบต้นไม้ที่เอาไปอัปเกรดน้ำเต้าด้วยอะ สงสัย เอ้ย มันชาร์จ มันชาร์จ อะไร ชาร์จแบตไลท์ ชาร์จแบตไลท์ อุ้ย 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 เฮ้ย มันคืออะไรกลางอาณาเขตเหรอ ขอทุบหลวงพี่ ไม่โดน โอเค จบ คืออะไรอ่ะ อู้ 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 โอ้ my gosh เฮ้ย อู้แรงมาก อะไรวะ บ้านะ skill อะไรแรงเกิน โอ้ เรียกเลือดออกมาจากพื้นเหรอ แล้วจะสู้ยังไงเนี้ย โอ้ย ยากเกิน ขอชาร์จเต็มระบบ ฟาดไปหนึ่งที โบ้ง นี่ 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 จะพยายามไม่อยู่ในเลือดมันนะคะ แล้วถ้าสตันฉันโดนยกเลิกไปเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ อู้อู้อู้แม่งดูด ดูดอะไรอะ โอ้โห มันเติมเลือด โกงปะ มันบอกมึงยังเติมได้เลยจ้ะ กูก็ต้องเติมได้บ้าง เออเนาะ ขอเก็บ stat สามที แล้วก็ฟาดอีกทีสองโบ้งไม่แตก อีกสักรอบนึง น่าจะรู้เรื่อง ไม่ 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 ต้องไม่ให้มันเติม ต้องไม่ให้มันเติมเลือด ต้องไม่ให้มันเติมเลือด โอเค นี่จบยัง มึงจะแตกปะเนี่ย หลบก่อนนะ โอเค เอาละทุกคน เหมือนกูจะเจอตัวที่ยากแล้ว frame rate ตกเวอร์ อุ้ย เอฟเฟกต์พายุหยุดก่อนได้ไหม อุ้ยมันถือหัวใครด้วยอะ โอ้โห เอาละกู โอ้โห เฮ้ย แรงเกิน อุ้ยตีแทบไม่เข้าเลยว่ะ ชิบหายละ ขอแบบเปลี่ยนเป็นไฟแป๊บ อือหือ อือหือ เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งสตัน ขอแบบ เออ สักนิดนึง เติมเลือดแป๊บ แล้วก็หลวงพี่มาเคก มึง เออ นั่นแหละ ไหนขอใช้ท่าใหม่หน่อยดิ เอ้ย ไม่ใช่ท่านี้ ไม่ใช่ท่านี้ด้วย อันนี้คืออะไร แยกร่างปะ อู้ จริงด้วย ตีมันลูก ตีมันลูก ตีมัน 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 อือหือ กูหลบก่อนละกัน โอ้โห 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 หลบได้ หลบได้ แต่กูเติมแป๊บนึง ขอแบบฟาด เอ้า ไม่โดน โอ้โห แล้ว frame rate ตกเวอร์ เลือดยังไม่ครึ่งหลอดเลย แต่เลือดกูครึ่งหลอดแล้ว โอ้โห โอ้โห ท่าอะไรวะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย หาย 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 ว้าย ว้าย แล้วกูจะหลบยังไง อืม เฮ้ย เฮ้ย มองไม่เห็น โอ้ย โอ้ย ยากเกิน ไอ้บ้าเอ้ย มานาหมดแล้ว โอ้โห ไอ้นั่นใช้โคตรเปลืองเลยอะ ไอ้ท่าแยกล่างอะ มากูไม่รอดแน่นอนดูทรงละ แต่ก็จะพยายามนะคะ โอ้โห ตายก็ได้ อะไรขนาดนั้นก่อนคุณพี่ โอ้ย ว้าว โอ้โห frame rate ตกเวอร์ กูจะเล่นใหม่ยังไงวะเนี่ย โอ้โห แตกละกู ไม่รอด บ๊ายบาย see you again เฮ้อ เอาละหายตัวละ โอ้โห ให้กูได้หลบหน่อย เฮ้ย เติมเลือด อู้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  โอ้โห แม่ง ท่าอะไรเยอะแยะไปหมด เอาละ ไม่น่ารอด แต่ก็จะสู้ทำไมล่ะ สู้ได้แป๊บเดียว อืม จ้ะ เฮ้ย ให้เติมยาก่อนดิ โอ้โห เอา แล้วมันไม่ขยับอ่ะ เอางง เออ เออ กูว่าแล้ว ในเมื่อฉันตีตัวนั้นไม่ได้ ฉันขอแวะมาตีตัวนี้ก่อนละกัน น่าจะไหว อีตัวนั้นโหดเกิน เก็บไว้ last game last game อ่ะ end game พูดผิด เออ อันนี้ก็โหดไป หรือว่าจะไม่โหด อือหือ ปึ๊บ ปึ๊บ ขอฟาดหนึ่งที เออ แล้วก็แปลงร่าง แล้วก็จ้วงไป อีกที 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 เราจะไม่ตก ตกสะพานใช่ไหม เราจะไม่มีวันตกใช่หรือเปล่า แต่ขอเติมเลือดก่อนได้ไหมล่ะ อีกทีหนึ่งนี้ แรงเกินนะคุณพี่ อุ้ย อู้ อู้ my gosh อืม แรงนะคะ ทำเป็นเล่น กูอะทำเป็นเล่น เฮ้ย มึงแรง โอ้ my gosh กูตายได้นะเนี่ย นั่นไง กูว่าแล้ว กูนึกว่าจะง่าย ไม่ง่ายเว้ย มา เอาใหม่ <laughs> รอบนี้ต้องได้ รอบที่แล้วเราประมาทไปหน่อย ไม่หน่อยอะเยอะเลย อุ้ย แข่งได้ปะล่ะ อู้ แข่งสวยมาก หลวงพี่มะ หลวงพี่ หลวง หลวงพี่ ทำไมหลวงพี่ กดยากขนาด ขนาดนี้ เออ ขอจ้วงได้ไหมล่ะ จ้วง สองที สามที สี่ที ห้าที เออ ปึ๊บ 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 โอ้โห แม่ง โอ้โห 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 แรงเกิน สตัน เออ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์แค่คิดฮอด ยังไง ไหนเล่าซิ อุ๊ย ได้ป่องแป่งมา <laughs> ชิบหายแล้วไง ไปตีเล่นๆ เสือกเป็นบอสจริงๆ เอ้า my god โอ้ย โอ้โอ้โอ้ ไม่ได้เติมลงเติมเลือดอะไรมาเลยเนี่ย ยังไง ยังไงอีก จะขอเติมก่อนตอนเนี้ย ได้ไหม คือเป็นบอสที่ไม่ขยับเหรอ หรือว่าลูกสมุนมันจะมานั่นไงกูว่าแล้ว ถอยแป๊บ ถอยแป๊บ สตัน เออ โอ้โห แล้วมีอีกกี่เม็ดวะเนี่ย เยอะชี้หาย มาเรื่อยๆ นั่นไงเกิดอีกแล้ว มาค่อยเก็บทีละตัว อุ้ย หลบไม่ทัน โอ้ my god มันจะล้มอีก เออ นั่นไง อีลูกกระจอกนี้โหดเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดานะครับ โอ้ย เวลอัพว่ะ เฮ้ย มา บึ๋ง อ้าว ทุบแล้วนะ ตายยัง ตายยัง โอ้โห โอ้โอ้โอ้เฮ้ย เฮ้ย เยอะเกิน บางทีก็เยอะเกิน เยอะเกินแล้ว เยอะเกินไปแล้ว คือชนะเลยใช่ไหม จบนะ โอ้กูลุ้นแทบตาย มา เหมือนฉันจะเคลียร์เงื่อนไขในการปลดบอสตัวนี้ได้แล้ว มาดูซิว่าได้จริงหรือเปล่า แล้วมันจะโหดแค่ไหนกัน เอ้ย เหมือนจะได้จริงว่ะ คัตซีนมา โอ้วะ กูแตกแน่ๆ อีบอสนั้นสู้ไม่ไหวสู้วันนี้ไปก่อน เจ้าคือตัวอะไร หินอีกแล้ว แต่เป็นหินที่โหด โอ้ น่ากลัวจัง ซื่อภาษาจีนด้วย อะไรดังๆสักอย่าง อู้หูหลบได้ครับ แรงๆหลบได้อยู่ ก็ไม่ เออ แปลงร่าง แปลงร่าง แทงมันเลย แทงมันอีก แทงอีก นิด แทงจนกว่าจะเจ็บ อืม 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 หมดแล้วเหรอ โอ้โห ปัดกูทีเดียว ก็จบอยู่ อืม หลบได้ หลบได้ครับ อุ้ย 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 โห นี่มันท่าอะไรครับเนี่ย โอ้โห so so dangerous dangerously มาก โอ้โห ยัง โอ้โห เลือดมันยังไม่ครึ่งหนึ่งอีกเหรอ ตั้งนานแล้วนะ ขอแบบถามฟาดกับบาลได้ไหมล่ะ stamina ไม่พอ รอแป๊บ เฮ้ย ฉันว่าใช้ใช้ท่าแยกร่างได้วะเอ้ย เรา parry ได้แต่กดมั่วนั้นเนี่ยเมื่อกี้ อืม แข็งดีกว่า โห ใช้ mana เปลืองว่ะ เก็บไว้ดีกว่า เนาะ เผื่อแบบอนาคตต้องใช้ ไม่ต้องอนาคต ตอนนี้แหละ ขอฟาดได้ปะล่ะอุ้ย หลบได้เว้ย ตีตูดไปเลยจ้า แต่ stamina ไม่มีไง ขอรีแป๊บหนึ่ง แล้วก็เก็บใหม่ เอ้ย มึงล้มใส่ใครอ่ะ เออ กูอยู่ทางนี้เนาะ แต่ดีแล้วไม่ล้มใส่กู <laughs> เฮ้ย stamina มึงรีอีช้ามาก ใจเย็นนะ ว้าว้าโอ้โห หลบ หลบท่ากระจอกอย่างนี้ไม่ได้หรอ จริงปะเนี่ย เอ้ย อุ้ย โอ้โห เอ้ย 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 ใกล้แล้ว กูอะใกล้แล้ว <laughs> ยังไง ยังไง เอ้ย แข็ง เออ โอเค easy oh my gosh ไม่ยากเท่าไหร่บอสตัวนี้ แต่ยากตรงกว่าที่จะปลดล็อกมันเนี่ย เฮ้ย โห ตูด <laughs> กูว่าบอสแล้วแหละ โอ้โห หมาเต็ม บอสแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ frame rate จะร่วงไหมเนี่ย เสี่ยวนะ โอ้โห มีสายฟงสายฟ้าอีกแล้ว อุ้ย โอ้โห แบ็คลงเหรอ อ่านถูกปะวะ โอ้โห ตีไงอะ อย่างแรกก็สตันก่อน อืม เกือบโดนทุบหัว โอ้ โดนเหมือนกันวะ เออ เป็นไงล่ะ แล้วก็จ้วงไป อุ๊ย หลบไม่ทัน โอ้ย ตีเป็นสายฟ้าอย่างนี้เลยเหรอ คุณพี่ คุณพี่ก็แรงเกิน โอ้โห เคาน์เตอร์ได้ โอ้โห บ้านะ มันจะแรงไปแล้ว โอ้ โอ้ my gosh เฮ้ย อะไร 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 โอ้โห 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 กูหลบไงครับเนี่ย นี่กูเล่น Aonni Ch มาเนี่ยต้องกระโดดตามจังหวะ เออ เออเออขึ้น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 เอ้าแล้วทำไมมันไม่โอ้ยอุตส่าห์ up skill มา อือหือ อือหืออืมใครจะหลบได้วะ <laughs> Fire เออ โอ้โหกูจะแตกแล้วเนี่ยครับ ไวมาก ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยยากเกิน โอ้โหเนี่ยแหละ แล้วมึงไม่ stun เหรอเฮ้ยเออเนี่ยแหละ ทุบแม่ง ทุบไปเลยแปลงร่างต่อแปลงร่างแปลงร่างทำไมแปลงไม่ได้อะ เฮ้ยเป็นไรอะเฮ้ย เออ แปลกๆเกมอยากให้กูแพ้เหรอ คือมึงล้มหน่อยก็ได้นะ มึงไม่ล้มเลยอ่ะโอ้โหชีวิต อือหือ ตีสดเวอร์ อุ๊ย มันจะใช้ท่าทุบพื้นเออ เออกูเพิ่งรู้ขึ้นหินแม่งหลบได้รู้งี้กูหลบตั้งนานแล้ว นะตีไปเลยลูก โอ้โหกูก็ไปกระโดดตั้งนาน เออเฮ้ย ยังไงเอ้ยได้อยู่ อืม แข็งไป แข็งไปลูกเอ้ย ฟาดหน่อยฟาดหน่อย ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ นั่นมันท่าอะไรครับเนี่ย sparking เวอร์เออ แต่ตอนนี้จะแตกแล้วนะฉันเนี่ย ทุบได้ปะอุ๊ยมันทุบหินแตกแล้วกูจะหลบยังไงเฮ้ย ชิบหายแล้วไง นางเงี้ยมันจะใช้อีกแล้วมันจะใช้อีกแล้ว นี่หินนี้ยังอยู่โอ้ยรอดไป เราต้องจบให้ได้นี่สินะภายใน wave นี้ เดี๋ยวใกล้ cooldown แล้ว skill นั้น stun เรา จะจบได้ยังโอ้โหมึงทุบนานมาก เล่นดนตรีเหรอดนตรีสด โอ้โหบึ๋งเออเนี่ยแหละ แข็งมาซะ ปึ๊บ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 อุ้ยใช้แยกล่างไม่ได้แล้วว่ะ มานาไม่พอ โรเน่อย่างเดียวมึงอย่ามี wave สองละกัน เพราะว่าไม่พอแน่เลือดกูเนี่ย อย่านะ อย่าเหมือนอีคำแก้วนะ เออ โอเค เออ พอรู้วิธีหลบสายฟ้าก็คือ easy เลย ยังไงครับ หุย drop อะไรเอ่ย ว้ากล่องทองวะเฮ้ย โอ้โห นี่คือตัวเราเหรอ <laughs> โอเคแล้วทุกคนสำหรับ part นี้ใน day ที่ ห้า แล้วก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะรู้สึกว่ามันเล่นมานานมาก ส่วนไอ้บอสตนที่เราค้างไว้เนี่ย ขอค้างไว้ก่อนจริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่าสู้ยังไงมันก็ไม่ไหวว่ะ เออ ขอไปฟาร์มให้แบบของพร้อมมากกว่านี้ เดี๋ยวมันเจอแน่ แล้วฉันเดานะ มันมันน่าจะเป็น last boss ของ chapter ที่สอง เออ มันถึงยากขนาดนั้นอะ frame rate ตกรัวๆ ไม่ไหวจริงๆ งั้นสำหรับคลิป day ห้า วันนี้เป็นไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ งั้นสำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับ ไปก่อนละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ